เผยจุดเริ่มต้นความศรัทธา เอ พศินนักแสดงหนุ่มเผยนับถือพญานาคอาภัพรักจริงไหม สถานะหัวใจตอนนี้ไม่ได้ปิดแค่ไม่มีเวลา นักแสดงมากความสามารถเอ พศิน เรืองวุฒิเล่าจุดเริ่มต้นความศรัทธาเกี่ยวกับพญานาคการขอพรที่ดี และเรื่องการนับถือพญานาคจะอาภัพรักจริงไหม พร้อมเผยสถานะหัวใจตอนนี้ไม่ได้ปิดเรื่องรักแต่แค่ไม่มีเวลาในรายการบูดี เอฟ เอ็ม คุณกลายมาเป็นเจ้าพ่อเรื่องของพญานาคจุดเริ่มต้นยังไง เอ พศิน เกิดจากมีคนติดต่อมาให้ไปทำรายการเกี่ยวกับตามรอยก้าวพญานาคาธิบดีพอไปแล้ว เราก็เจอเรื่องราวแปลกๆมากมายรายการนั้น ก็สืบเนื่องมาสามปีจากเก้าต่ออนก็กลายเป็นเกือบสองร้อยตอนโดยที่ไม่สามารถเปลี่ยนพิธีกรได้ล่าสุดคือปู่ศิลาไปกราบท่านไปสัมภาษณ์ลูกศิษย์ท่านอลิงก็บังเอิญได้เจอท่านท่านก็ได้ทำนายภูดาถึงอดีตชาติบอกว่า เราคือลูกหลาน พระชัยวรมันที่เจ็ดและพระแม่สมานาคเทวี ซึ่งเป็นต้นสายของพญานาคกษัตริย์พญานาคที่เป็นผู้หญิงของของโบราณคือเรื่องราวเหล่านี้ผมเคยรับทราบมาแล้ว จากอาจารย์ท่านอื่นผมวางเลยเพราะรัก สู้สึกว่าอยู่กับปัจจุบันมีความสุขกว่ารู้อนาคตก็ไม่ดีรู้อดีตก็แค่นั้น แต่พอเป็นหลวงปู่ศิลาซึ่งท่านมีชื่อเสียงในเรื่องของเมตตาก็เลยไม่วางพอไม่วางทำให้เรารู้สึก อยากจะค้นหาประวัติศาสตร์ที่มาที่ไปของลูกหลานท่านก็เลยได้ทราบอะไรมากมาย จนตอนนี้งานที่หลั่งไหลเข้ามาเป็นเรื่องของการบวงสรวง ร่วมพิธีเพราะเขาเชื่อว่าถ้าผมไปก็จะมีพลังงานของพญานาค เรื่องที่คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับพญานาค เอ พศิน เยอะมากเลยครับ เช่นพญานาคต้องการบุญพญานาคอยากบวชเท่าที่ผมทราบพญานาคไม่ได้อยากบวชท่านมาลองของพระพุทธเจ้าเท่านั้นเองก็เลยขอบวชเพราะว่าตามประวัติศาสตร์ท่านคุ้มครองให้พระพุทธเจ้าสามารถสำเร็จได้ตรัสสู้ได้ท่านก็ต้องมาลองว่าธรรมะที่อาจารย์ใหม่ ท่านนี้ที่ปฏิวัติในเรื่องของวารณะจากศาสนาอื่นมาสร้างศาสนาใหม่เจ๋งจริงแค่ไหน พระพุทธเจ้าก็ขอบอกว่าอย่ามาอยู่รวมกับมนุษย์ได้ไหม ไม่ต้องมาบวชหรอกท่านบำเพ็ญที่ไหน ก็ได้พญานาคครับคำงั้น พระทั้งหลายก็ขอให้เป็นนาคก่อนค่อยมาเป็นพระคือรักษาสัจวาจาก็เลยเป เห็นเหตุเป็นผลว่าทำไมต้องเป็นนาคก่อน จะไม่มีคำว่าเดรัจฉานอยู่ในพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าท่านจะใช้คำว่าสรรพสัตว์ วิธีการขอพรจริงๆแล้วต้องเป็นยังไง เอ พศิน วิธีการขอพรที่ตอนนี้โลกกำลังสอน เราส่วนใหญ่ เราจะขอพรขอโชคลาภถูกเลขถูกหวยรวยเร็วเจออุปสรรคแต่มักจะไม่สำเร็จเร็วนักวิธีการขอพรที่ดีคือ ให้ดูจาก เอ ไอ เขียนคำลงไปแล้วก็สร้างภาพขึ้นมาเราเขียนคำได้ละเอียดแค่ไหนภาพก็จะตรงใจเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นการขอพรเทพก็เช่นเดียวกันจากวานสอน เราว่าถ้าจะขอพระศักดิ์ที่เป็นพลังงานให้ เจาะจงผมศรัทธาพญานาคก็จะอธิษฐานว่า ให้ผู้ที่ศรัทธา ในพญานาคเช่นเดียวกัน และมีธุรกิจต้องการพรีเซนเตอร์หรือส่งเสริมอะไรบางอย่างอยู่เรียกเราทำงานนอผมก็อธิษฐานแบบนี้สาม วันได้เลยในช่วงที่ผมเดือดร้อนที่สุดในชีวิตเราไม่ได้เชื่อเพราะเห็นหรือว่ามีอยู่จริงเราเชื่อเพราะว่าเป็นการดีที่มันได้ผลจริงๆแล้วต่อให้ขอเทพที่ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนในโลกก็ต้องทำเองอยู่ดีเพราะฉะนั้นในกุศโลบายของพระศาสนามันสะท้อนพลังในกายใจเราศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนมันก็อยู่ที่เรา ความเชื่อเกี่ยวกับการนับถือพญานาคแล้วจะอาภัพรัก เอ พศิน เมื่อก่อนผมเชื่อเพราะว่าผมหย่าแล้วตอนนี้เป็น daddy เลี้ยงลูก แต่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวอดีตภรรยาก็ยังอยู่ที่บ้านเขาก็เป็นตอนนี้เขาก็มีแฟนมีความสุขผมก็ให้แฟนเขามาที่บ้านแต่ผมก็เลือกที่จะเป็นโสดดีกว่าอยู่กับลูกและผมก็ได้เรียนรู้ว่าเพื่อนผมที่นับถือพระพิฆเนศผิดหวังเรื่องความรักเพื่อนผมที่นับถือกวนอิมโพธิสัตว์ก็ผิดหวังเรื่องความรักมันเกิดจากจิตใจของคนสองคนมันมีเป้าหมายเดียวกันที่ไม่ใช่เวลาเดียวกันเท่านั้นเองบางคนอยากจะรวยบางคนอยากจะพักบางคนยังเจ้าชู้อยู่ความรักก็ไม่สมหวังเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เทพ ให้ไม่ได้ก็คือความรักแม้แต่เทพเองก็ยังมีปัญหาเรื่อง องค์ความรักแต่ว่าความรักมันคือเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วความรักของคุณเปิดโอกาสให้คนเข้ามาในชีวิตบ้างไหม เอ พศินผมเปิดแต่ผมไม่ให้เวลาเพราะว่าเวลาผมให้กับผู้ชายคนหนึ่งไปแล้วลูกชายหัวเราะ อายุห่างกันเยอะไหมครับ เอ พศินเยอะครับผมห้าสิบลูกอายุเก้าขวบแล้วเขาบอกว่าป๊าป๊าช่วยอยู่จนผมแก่เลยได้ไหมจนผมอายุแก่กว่าป๊าป๊าผมก็นับเลยเราเหลืออีกเท่าไหร่นะอายุเฉลี่ยของคนไทยเท่าไหร่ถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้